พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินที่นครราชสีมาจัดนิทรรศการแนะนำโคราชจีโอพาร์คครับหลังคณะกรรมการบริหารองค์การยูเนสโกครั้งที่ สองร้อยสิบหก มีมติรับรองให้โคราชจีโอพาร์คเป็นอุทยานธรณีโลกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้นครราชสีมาครับเป็นเมืองแห่งสามมงกุฎหรือว่า Triple Crown ถือเป็นเมืองที่สี่ของโลกนะครับอีกสามเมืองนี่อยู่ที่อิตาลีเกาหลีใต้แล้วก็ที่จีนนะครับ โดยยูเนสโกให้การรับรองจังหวัดนครราชสีมาในพื้นที่ ห้า อำเภอด้วยกัน คืออำเภอเมือง อำเภอสีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติครับ เป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลก ซึ่งการประกาศรับรองครั้งนี้ก็จะช่วยผลักดันด้านการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจได้ จังหวัดนครราชสีมาอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นจังหวัดเดียวของไทยที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นเมืองแห่งสามมงกุฎครับ มงกุฎแรกก็คือเป็นมรดกโลกได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มงกุฎที่สองครับคือพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลก คือป่าสแกราชอำเภอปักธงชัย และมงกุฎที่สามเป็นอุทยานธรณีโลก ซึ่งทั่วโลกเนี่ยมีเพียงแค่สี่แห่งเท่านั้นที่มีสามมงกุฎอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ